สวัสดีครับ อี พี ที่ หกสิบสี่ หาเหตุผลการมีชีวิตของผู้สูงวัยเพื่อให้ชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า อันเนี้ยสำคัญมากที่สุดแล้ว ใช้ชีวิตแบบคนแก่อย่างมีคุณภาพ ทัศนคติเป็นคุณภาพของคน พอใจตนเอง พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี พอเพียงพอประมาณ การใช้ชีวิตที่มีคุณค่าของคนแก่จะเป็นอย่างไร หากเราต้องการมีชีวิตที่มีคุณค่า ก่อนอื่นเราต้องพิจารณาว่าชีวิตที่ผ่านมาเราเป็นยังไง อนาคตต่อไปต้องการอะไร ดังนั้นคุณต้องมีการวางแผนหลัก มีแผนสำรองเสมอในเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพของจิตใจ ความเป็นส่วนตัว เศรษฐกิจทางการเงิน ต้องเห็นความสำคัญการวางแผนอย่างมากๆ พยายามสร้างโอกาสในชีวิต อย่าปล่อยให้ชีวิตล่องลอยอย่างไร้โอกาส ความคิดนั้นสำคัญมาก ควรใช้ชีวิตไปกับความคิดที่ดี สงบนิ่ง และมีความสุข บางครั้งต้องคิดด้วยการปลง ชีวิตก็เป็นเช่นนี้แหละ มีเกิดแก่ เจ็บตาย พอใจสิ่งที่ตัวเองมี มีความพอประมาณ พอใจในตนเอง ทำบุญเสมอตามกำลังศรัทธา ช่วยคนที่ลำบากกว่า ไม่หวังผลตอบแทนได้บุญสุขกายสบายใจ และมีชีวิตที่สมบูรณ์ พัฒนาตนให้อดทนต่ออารมณ์ตนเอง ควรละระวังความเครียดสะสม ความวิตกกังวล เพราะการเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตสิ่งต่างๆ โดยใช้วิจารณญาณมากกว่าการใช้อารมณ์ เชื่อโดยไม่ไตร่ตรอง สร้างสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง เพราะคนเป็นคนสังคม มีความสนใจความชอบหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความคิดการค้ามิตรภาพ การสร้างความสุขจากภายในจิตใจจะทำให้เพิ่มพูนพลังงานชีวิต เพื่อชีวิตที่ดีหมั่นสำรวจตนเอง ฝึกเข้าใจปัญหา ฝึกมองปัญหา เป็นเรื่องที่ปกติ ปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติให้ยืดหยุ่น สิ่งที่น่าเป็นห่วงจะต้องไม่เกิดขึ้นในตัวตนเราคือ ต้องไม่ยึดติด มีอีโก้ มีอคติเกินไป ปิดกั้นตัวเองกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ไม่คิดเรียนรู้ คิดว่าทำไม่ได้ การฝึกฝนปฏิบัติเรียนรู้ อาจฝึกด้วยตนเอง ฟังและอ่านหนังสือ เมื่อมีเวลาว่างให้สนใจเรื่องที่ตนเองชอบ ลงมือพัฒนา เข้าฝึกอบรมสิ่งที่ตนสนใจและชีวิตมีคุณภาพเพิ่ม คุณต้องมีคู่คิด มีเพื่อนที่ดี เพื่อนคุณจะเป็นอิทธิพลต่อความคิดคุณ เพราะคุณเป็นดั่งเพื่อนที่คุณคบ เพื่อนดีเพื่อนแท้ คู่ดีคู่แท้นั้นมีค่ามากกว่าเงินมากมาย ฝึกยิ้มฝึกหัวเราะให้มากขึ้น ทำทุกอย่างด้วยความสนุก ลงมือปฏิบัติจนเป็นนิสัย ปฏิเสธให้เป็น สิ่งที่ปฏิเสธนั้นไม่เกิดประโยชน์แก่ชีวิต ฝึกบอกรักคนในครอบครัวด้วยวาจาที่จริงใจ รักนะ คิดถึงเสมอ จงรู้ในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตก็พอ ไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมด คุณภาพขึ้นอยู่กับตัวเอง จัดระดับกันเอาเองครับ ในความคิดและมุมมองที่เพิ่มเติมของสินแสการเงินก็คือ ต้องมีการสร้างสรรค์และส่งต่อ เป็นต้นทานแห่งภูมิปัญญา อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้รุ่นต่อไป หรือสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของครอบครัว การยอมรับความสำเร็จและรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง มิติใช้ชีวิตร่วมใน วันและไม่คิดว่าเป็นภาระเชื่อมโยงต่อสังคม ปรับทุกข์บำรุงสุขและช่วยเหลือสังคมตามศรัทธาและกำลังที่เรามีปล่อยวางและยอมรับมันเถอะ ปฏิบัติ หาสิ่งยึดเหนี่ยวทำสมาธิเข้าใจความสงบสุขและเกิดธรรมะก็คือความสงบนิ่งทางใจ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆในการเรียนรู้สิ่งใหม่และออกกำลังกายให้สนุก เป็นที่รักเป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นการส่งต่อสิ่งดีงามให้กับรุ่นลูกหลานต่อไป